ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
อ่ะเรามาดูกันต่อนะ passage นี้ พี่ลองให้อ่านรอบนึงก่อนนะ แล้วเดี๋ยว จะให้น้องลองทำเองก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเฉลย ถ้าไม่ทันกด pause ไว้นะ แล้วก็ลองทำลองอ่านเองก่อน แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งเปิดดิกนะ น้องต้องลองเดาเอาว่าคำนี้น่าจะแปลว่าอะไร เพราะว่าสอบจริงเนี่ยไม่มี dictionary ให้เราใช่ไหม เราต้องเดาจากคอนเทนต์รอบๆว่าคำที่เราไม่ได้เนี่ยน่าจะแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย อืม ต้องลองลองดูก่อน น้องจะได้ชินนะ อืม อ่ะมาดูคำถามของเราเลย ข้อแรกกับข้อที่สอง ลองตอบเองก่อนนะ อย่าเพิ่งรอพี่เฉลย อ่ะข้อที่สาม ข้อสี่กับห้าอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่จะลองอ่านไปพร้อมๆกับพี่นะ ลองแปลไปพร้อมๆกัน I T market sees expect seventeen percent growth next year แปลว่าอะไร แปลว่า I T market คืออะไร ตลาด ไอ ที ใช่ป่ะ ก็แปลตรงตัว sees expect seventeen percent ก็คือคาดหวัง expect คือคาดหวังว่าจะมีการเจริญเติบโต ใช่ไหม growth คือการเจริญเติบโต นี่คือการเติบโต อันนี้คือเป็นการเติบโตของของตลาด ไอ ที เนี่ย เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปีหน้า ใช่ป่ะ อ่าเขาบอกว่า Bangkok อันนี้คือ December twenty-first Thailand's information technology market is expected to grow seventeen percent next year as small and medium-sized enterprise อ่าแปลว่าอะไร ก็คือ Thailand's Information Technology Market คือตลาดเทคโนโลยีเทคโนโลยีของไทยเนี่ย expect is expect คือถูกคาดว่าใช่ป่ะ เป็น passive ใช่ไหม ถูกคาดว่าจะเติบโตขึ้นไปอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีหน้าใช่ป่ะ as small and medium size enterprise แปลว่าอะไร enterprise ก็คือบริษัท บริษัท อันนี้คือบริษัท ก็คือ บริษัทเล็กแล้วก็ขนาดกลางเนี่ย เอส เอ็ม อี หรือ เอส เอ็ม อี นั่นเอง เอส เอ็ม อี S ก็คือ small ใช่ป่ะ M ก็คือ medium นี่ก็คือ enterprise เห็นป่ะ are counting or are counting more on I T service according to a leading industry executive counting on อ่ะพี่ยังไม่เฉลยนะ เพราะว่าเห็นไหมมันมีตัวดำไว้ นี่แสดงว่าเขาต้องถาม are counting on more I T service ทำอะไรไม่รู้กับ ไอ ที service การบริการ ไอ ที according a leading industry executive คือ ก็คือตามที่ according ก็คือตามที่ a leading industry executive คือ leading คือผู้นำใช่ป่ะ industry คืออุตสาหกรรม อืม executive คืออะไร ประธาน เป็นประธาน อันนี้คือประธาน นี่คืออุตสาหกรรม leading คือผู้นำ ก็มันก็จะแปลว่า ตามที่ประธานกลุ่มผู้นำอุตสาหกรรม กล่าวไว้ according เนี่ย ก็คือตาม ตามที่กล่าวไว้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อไป ไอ ดี ซี Research Thailand C ซี อี โอ Manager Jeffrey Saeung says that total total spending on I T will grow seventeen percent next year, while total sales of computers are likely to increase by twenty-seven percent compared to this year. แปลว่าอะไร ไอ ดี ซี Research ก็คือมาตรงนี้ มา มาบอกว่านายเจฟฟี่ อันนี้อ่านว่าแซ่อั้งนะ แซ่อั้ง อืม ก็คือ ซึ่งเขาเป็นอะไร เขาเป็น Manager คือผู้จัดการ ศูนย์วิจัย ไอ ดี ซี Research คือวิจัยใช่ป่ะ ประจำประเทศไทย วงเล็บไทยก็คือประจำประเทศไทยนั่นเอง กล่าวว่าอะไร said that ก็คือกล่าวว่า Total spending spending คืออะไร รายจ่าย รายจ่าย ก็คือรายจ่ายทั้งหมดเลย on ไอ ที on นี่ก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ป่ะ ไอ ที เทคโนโลยี Will grow seventeen percent ก็คือจะเพิ่มสูงขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า แล้วก็ while total sales of computer ก็คืออะไร ในขณะที่การขายคอมพิวเตอร์เนี่ย are likely to increase by twenty-seven percent ก็คือมี likely คืออะไรไม่รู้อ่ะ ก็คือ increase สูงขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ compared to this year เมื่อเปรียบเทียบกับปีนี้อ่ะ เราลองมาทำเลยดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องกลับมาอ่านอีกรอบนึง อ่ะ อันนี้อะไรดี S M E are counting more on I T service according to a leading industry executive อะไรดี counting on count on แปลว่าอะไรดี count on ข้อหนึ่งเราเลย count on แปลว่าอะไร bank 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 up lean on link on หรือว่า lean on อะไรดี อันนี้น่าจะแปลว่าอะไร บริษัทอ่าบริษัทที่เล็กแล้วก็ขนาดกลางเนี่ย are counting more on I T service น่าจะแปลว่า เอาอะไรดี ตอบอะไรดี lean on ใช่ป่ะ ก็คือเหมือนกับพึ่งอะพึ่ง พึ่ง ไอ ที service หรือว่ากำลังแบบให้บริการด้านเนี้ยเยอะอะไรเงี้ย เออ ก็ lean on แปลว่าคล้ายๆพึ่ง อืม ประมาณนั้น count on ก็คือให้ความสำคัญอะไรเงี้ย อันที่สองบอกว่า While total sales of computer are likely to increase by twenty twenty-seven percent compared to this year แปลว่าอะไร are likely to increase likely นี่คือ อ่า ให้ดู เอาอะไรดี likely แปลว่ามีแนวโน้มใช่ป่ะ อันนี้คือมีแนวโน้ม มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ่ามีแนวโน้ม แต่อาจจะไม่ชัวร์ก็ได้ใช่ป่ะ น่าจะอะไร ในข้อนี้มีแนวโน้ม incline ว่ามีแนวโน้ม อืม อ่ะ ต่อไป To date, one point five million computer units have been placed for sale in the market this year แปลว่าอะไร To date แปลว่า จนถึงขนาดนี้ อันนี้คือจนถึงขนาดนี้ จนถึงขนาดนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้า ก็คือคอมเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งล้านห้าแสนเครื่องใช่ไหม หนึ่งจุดห้า million ก็คือหนึ่งล้านห้าแสนเครื่อง วางขาย have been placed for sale in the market this year แปลว่าอะไร ก็คือถูกนำไปวางขายนั่นเอง for sale เห็นไหมก็คือการขาย ในปีนี้ And notebook computer are so popular that total sales have reached five อ่าเท่าไหร่ five hundred fifty thousand unit ก็คือห้า ห้าแสนห้าหมื่นเครื่องใช่ป่ะ ก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ย โน้ตบุ๊กเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมที่จะขาย ตอนนี้ถึงเท่าไหร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น เครื่องแล้วขายไปเท่านี้ละ อ่า ต่อไป given a continued price decline and higher efficiency แปลว่าอะไร He อ่ะอ่านต่อก่อน He project that the total sales of notebook computer would continue to expand by twenty-five percent next year and thirty-two percent in the following year แปลว่าอะไร Given a continued price decline ก็คือถ้าราคายัง decline คือลดลงใช่ป่ะ ลดลง ถ้าราคายังลดลง and higher efficiency ก็คือประสิทธิภาพ อันนี้คือประสิทธิภาพ ราคาลดลงแล้วประสิทธิภาพก็ยังสูงขึ้นด้วยเนี่ย He project that แปลว่า เขาคาดว่า project ก็คือคาดการณ์ในอนาคตอะไรเงี้ย คาดว่า คาดว่า that the total sales of notebook ก็คือการขายโน้ตบุ๊กเนี่ย จะ continue to expand by ก็คือจะทำไม จะขายได้มากขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปีหน้าแล้วก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ปีต่อต่อไป ปีถัดไป อืม อ่า ต่อไป Mister Jeff Jeffrey says that screen computer monitors has gained increased popularity แปลว่า นายเจฟฟี่เนี่ยกล่าวว่าอะไร กล่าวว่า flat screen screen คือจอใช่ป่ะ flat คือแบน อันนี้คือจอแบน คอมพิวเตอร์แบบจอแบนเนี่ย had gained increased popularity ก็คือได้รับความความนิยม ก็คือได้รับความนิยมนั่นเองแบบจอแบน The the flat screen market share had currently risen to seventy-five percent from fifty percent since the monitors are cheaper and its function is adaptable อ่าเขาขีดตัวดำอีกแล้ว to various tasks and location แปลว่าอะไร ก็คือ the flat screen market share had currently rise คือ จอแบนเนี่ย มันได้ไปแบ่งตลาดของคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะ แชร์แบ่งตลาดแบ่งนั่นเอง had currently risen to seventy-five percent เพิ่มขึ้น risen คือเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ since คือ อันนี้ since น่าจะแปลว่าอะไร อ่ะ อ่านต่อก่อน the monitor are cheaper ก็คือมันถูกลงใช่ป่ะ มอนิเตอร์เนี้ยมันถูกกว่า ดังนั้นนะอันนี้น่าจะแปลว่าเพราะใช่ป่ะ เพราะว่ามันไปมันไปแบ่งตลาด ก็คือขายได้มากขึ้น ตัวนี้ขายได้มากขึ้นเพราะมันถูกลงใช่ป่ะ and its function is adaptable to various tasks and location แปลว่า แล้วฟังก์ชันของมันก็คือการทำงานของมันเนี่ยก็ adaptable ต่อ task คืองาน งานที่หลากหลายใช่ป่ะ อันนี้คือหลากหลาย หลากหลาย and location ก็คือแล้วก็หลายพื้นที่ด้วย หลายงานหลายพื้นที่ adaptable แปลว่าอะไรอ่ะลองตอบข้อนี้สิ adaptable แปลว่า น่าจะอันนี้ adapt เคยได้ยินไหมคำนี้ แปลว่าปรับเปลี่ยนใช่ป่ะ adaptable คือที่ปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย ปรับเปลี่ยน อืม ดังนั้นอันไหนดี adjust ใช่ป่ะ adjust ก็คืออันนี้ก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกัน อันนี้ก็แปลว่าปรับเปลี่ยนเหมือนกัน เหมือนกันเลย อืม ต่อไป Next year he predicts notebook computers and wireless communication tools will continue to gain popularity among consumer while constraints นี่ขีดตัวดำอีกแล้ว on desktop computer will still be a hindrance อ่า ขีดตัวดำอีกสองอัน แปลว่าอะไร next year คือปีหน้า he predicted แปลว่า ในปีหน้าเนี่ย predict predicted ก็คือ predict นั่นเองก็คือคาดว่า คาดว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย จะทำไม notebook computers ก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ย แล้วก็ a wireless communication tool ก็คือเครื่องมือสื่อสารไร้สาย wireless wireless ก็คือไร้สาย ไร้สาย เครื่องมือสื่อสารไร้สายเนี่ย will continue to gain popularity among consumer ก็คือจะได้รับความสนใจในกลุ่ม อันนี้คือผู้บริโภค ก็คือผู้บริโภค While constraints on desktop computer ในขณะ while คือในขณะที่ constraint constraint แปลว่าอะไรดี on desktop computer would still be a hindrance อืม แปลว่าอะไร constraint while อันนี้น่าจะตรงข้ามกับประโยคข้างหน้าใช่ปะในขณะที่น่าจะแปลว่า น่าจะแบบพูดในทางตรงกันข้าม อันนี้คือบอกว่าน่าจะได้รับความนิยม อันนี้ก็คือจะต้องมีข้อที่ยังไง ข้อที่ข้อเสียของมันบ้างใช่ปะก็คือ while constraints on desktop constraint น่าจะแปลว่าอะไรดี อ่า ลองให้ดู constraint แปลว่าอะไรดี constraint on desktop น่าจะแปลว่า constraint คือ resistance นั่นเองก็คือข้ออื่นมันเป็นแบบมันไม่เกี่ยวใช่ป่ะ requirement ความต้องการอะไรเงี้ย shape necessity resistance คือความต้านทาน คล้ายๆความต้านทานหรือว่าต่อต้านหรืออะไรเงี้ย คล้ายๆอย่างนั้น อืม constraint จริงๆ แปลว่า something that limits what you can do อืม จดไปนะ something that limits ก็คืออะไรก็ตามที่ limit ต้านไว้ว่าให้คุณทำไม่ได้ อันนี้อะ resistance อืม ต่อไป on desktop computer ก็คือสิ่งที่ข้อจำกัดนั่นเอง เป็นข้อจำกัดของ เป็นข้อจำกัดของเนี่ยแหละ ของ desktop computer would still be a hindrance hindrance คือ hindrance แปลว่าอะไร น่าจะไปพร้อมกับข้อเมื่อกี้ใช่ป่ะ ความหมายประมาณเดียวกัน hindrance คืออะไรดี facility ไหมสะดวกสบายไหม ไม่ใช่ นี่เขากำลังพูดโจมตีอยู่ใช่ป่ะ commonplace impediment equipment อันนี้เครื่องมือไม่ใช่ น่าจะแปลว่าอะไรดี น่าจะเอาไหนดี impediment ใช่ป่ะ แปลว่าอะไร อันนี้คืออุปสรรค มาจาก impede ไง อุปสรรคใช่ป่ะ อืม ก็ตอบข้อ สี่ อ่ะ ก็จบ passage นี้นะ
ขบวนการเด็กซุ่ม ซ่องสุมความรู้ ทุกคืนวันเรานั่งดู วี ซี ดี ormschool